อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ด้วยนะโค้ชบอมนะ
ครับ
วันนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นเราอยู่ในสถานที่ที่แปลกตา
อา
แต่อย่างที่หัวข้อคลิปบอกแล้วครับ วันนี้ก็คือรายการโค้ชเล่าเรื่อง
ใช่ครับ
ถ้าคุณนั้นยังไม่รู้ว่าจะเทรดที่ไหนบัญชีประเภทไหนดี ลอง XM อันตโลสิ บัญชีเทรดสเปรดต่ำจากทางโบรกเกอร์ XM ที่จะทำให้การเทรดของคุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้น เปิดบัญชีง่ายแค่ สาม นาที แถมโปรโมชั่นเยอะ มี Welcome Bonus สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีเทรดมาก่อนถึง สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่ต้องฝากเงิน พร้อมกับโบนัสเงินฝาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีค่าธรรมเนียมฝากถอน สิบห้า ปีแห่งการเป็นผู้นำ สิบห้า ล้านนักเทรดทั่วโลกที่ไว้วางใจกับโบรกเกอร์ XM แล้วคุณล่ะ ลองหรือยัง
รายการที่จะเอาเรื่องต่างๆเนี่ยของเทรดเดอร์นะ ไม่ว่าจะเจอมาในอดีตปัจจุบันเนี่ยมาแชร์ให้ฟัง
ใช่ครับ
เป็นยังไงพอมาแชร์แล้วได้อะไรบ้างเนี่ย
เรียกว่ามาเล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันครับว่าแบบ
ครับผม
เฮ้ย ตั้งแต่เราเทรดมาเนี่ย เรามีประสบการณ์ยังไง เราเคยเจออะไรมาบ้าง
เออ
อาเคยผ่านความรู้สึกยังไงมาบ้าง
ครับ อ่า
แล้วถ้าเพื่อน ๆ เนี่ยเข้ามาฟังนะครับ ก็จะได้รู้ว่า เฮ้ย ถ้าเรามาเจอเหตุการณ์แบบนี้
อืม
เรามาเจออะไรแบบนี้เนี่ยเราควรจะต้องรับมือยังไงอา
ครับ รับมือยังไง
เตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เพราะว่าเราก็จะมีเหล่าบรรดาโค้ชๆเนี่ยแหละครับเอาประสบการณ์ต่างๆ
อืม ครับ
ที่เขาได้ไปพบไปเจอมา
ครับ
เฮ้ยมาแชร์ให้ให้ฟังดิ มันเหมือนกับที่เพื่อนๆเจอกันหรือเปล่า
ครับ อา
และวิธีการรับมือหรือการแก้ไขในอนาคตเนี่ย
ครับ
จะคล้ายๆกันไหม
อา
หรือฉีกออกไปเลย
ครับ
แต่วันนี้ไม่ต้องตกใจผมไม่ได้ชวนโค้ชบอมมาดื่มหรอกนะอ่าแต่แต่ก่อนเปิดรายการเดี๋ยวหมดหมดแก้วก่อนนะ
<laughs> นิดหนึ่งเหรอครับ
อ่า อันนี้อยู่อันนี้อยู่ในบท
<laughs> เล่นผมแต่ต้นเลย <laughs> เล่นผมแต่ต้นเลย
<laughs> อ่าดื่มซะหน่อยโค้ชบอมนะ อืม ก็ โอ้รสชาติดี ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Lelis by Uhas
ใช่ครับ
นะก็ขอบคุณสถานที่สวยๆนะครับ วันนี้เรามานั่งคุยกันสบายๆ ที่นี่อยู่ที่ไหนถ้าเพื่อนๆอยากมาโค้ชบอม
ที่นี่อยู่ที่สาทรครับ
สาทร
ในตึกวลิรามูลนะครับชั้น
ครับผม
สิบ เลยนะครับ
อ่านะครับ
อา
ก็ต้องบอกเลยว่าใครผ่านไปผ่านมาแวะขึ้นมาได้
ครับ
ชั้นสิบชั้นสิบอ่ะวันนี้เรามานั่งพูดคุยกันนะ ก็มาเจอกับพวกเรานะ ก่อนอื่นเลยนะ ผมก็โค้ชเอ็มนะ ขอสวัสดีก่อนเลยโค้ชบอม
ครับ ผมโค้ชบอล โค้ชบอมนะครับ
บอลหรือบอมนะ
<chuckles> บอมครับ <chuckles> บอม
บอมนะอ่า
บอม <laughs> ลิ้นลั่นตะกี้ <laughs> ใช่ครับ
<laughs> ลิ้นลั่นโดนไปจิบเดียวนะ ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ครับ
วันนี้มีอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ เป็นหัวข้อไหนนะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลย ลงไปด้านล่างนี้นะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ผมอยากจะมาคุยกับโค้ชบอมหน่อย
ครับ
มีหลายๆประเด็นช่วงนี้ เรียกว่าเรื่องของ Revenge Trading
อา เทรดแก้แค้น
แก้แค้น
แก้แค้น แก้แค้น
รู้ไหมเรื่องอารมณ์แก้แค้นเนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้หลายๆ อย่างพังซ้ำพังซ้อนได้
อืม
ยิ่งช่วงช่วงนี้โค้ชบอมเพื่อนๆ
ครับ
สถานการณ์ปีปีนี้ คนที่เทรดทองคำโค้ชบอม หรือแม้กระทั่งสินทรัพย์อื่นๆก็ดี
ครับ อืม
ทำไมมันปรับตัวสูงจังเลยคุณบอม
อาต้อง
ช่วงนี้ทองคำ
ต้องบอกว่าเป็นธีมของเขาแล้วกันนะครับในช่วงนี้
ครับ
เพราะว่า
อืม
เอ่อ ธีมของปีที่แล้วเนี่ยมันส่งมาจากปีที่แล้วเนาะ
ครับ
ปีที่แล้วเป็นธีมของตัวสงครามจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ย
สงคราม อืม
ทีนี้ธีมของปีนี้นะครับมันก็ยังคงอยู่ในมุมมองของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหมือนเดิม แต่ว่าดันมีเรื่องเสริมเข้ามาในเรื่องของภาคแรงงานที่อ่อนแอ
อ่า
แล้วก็อื่น ๆ ความไม่สงบ แล้วก็เรื่องของ Trump อีก อย่างเงี้ยครับ
มีเรื่องของทรัมป์อีกด้วยเนาะปีนี้เนี่ยดูเดือดเหลือเกินนะ
ใช่ ใช่ครับ <chuckles>
หลายๆสินทรัพย์นั้นเพื่อนนะถ้าไปดูเอ่อพวก ดับเบิลยู จี ซี เนี่ยเอ่อโลหะมีค่าโอ้ทองคำนี่แซงหน้านะคุณบอมนะ
แซงหน้าเลยครับ
ดอลลาร์เป็นไงช่วงนี้
ดอลลาร์เรียกว่าอ่อนนิดหนึ่ง
อ่อนนิดนึง
ใช่ครับ
มีปัจจัยอะไรหนุนในช่วงนี้มีไหม
เอ่อ ต้องบอกว่าด้วย ด้วยความที่นโยบายต่าง ๆ ของเขานะครับ
ครับ
จริง ๆ อะมันเสริมให้ดอลลาร์แข็งในระยะสั้นนะแต่ว่าระยะยาวไม่ค่อยเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจเท่าไร
อืม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ ก็เลยอาจจะทำให้ช่วงเนี้ยคุณก็จะเห็นแลกเปลี่ยนถูก ๆ หน่อย สามเอ็ดบาทต่อดอล
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับอา
เออ โอ้คนที่รอถอนจากต่างประเทศนี่คุ้มนะ
คุณ
ช่วงนี้นะโอ้โหรอไว้
<chuckles> ใช่ คน คนฝากก็แบบ โอ๊ย ยิ้มเลยแต่คนถอนก็จะปวดหัวหน่อยครับ <chuckles>
ยิ้มเลยนะ ปวดหัวหน่อย คุณบอมเคยเห็นดอลลาร์อ่อนค่าไปถึงไหนฮะหรือแข็งค่าไปถึงไหนเคยไหม
เอ่อ ถ้า ถ้าแข็งค่าเคยเห็นไปที่แถว ๆ สามสิบแปด
สามสิบแปดเลยโอ้โหใครทันบ้างนะช่วงนั้นนะสามแปดนะ
ใช่ครับ อืมก็น่า น่าจะเป็นช่วงแถว ๆ อ่า ช่วงโควิด ช่วงอะไรงี้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ
คนถอนยิ้มเลยนะ
ใช่ครับ
ได้เยอะใช่ไหม
ได้เยอะ
อืมได้เยอะนะ
นะครับ แล้วก็อ่อนสุด ๆ เลยคือ สามสิบ แถว ๆ เนี้ยแหละครับ
สามสิบนะ
แถว ๆ นี้
ก็เป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะ
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้เพื่อนๆเทรดเดอร์ที่มาฟังเรามาวันว่างๆแบบนี้มานั่งฟังกันดีกว่าว่าไอ้ที่ผมบอกเมื่อกี้ Revenge Trading นะเป็นเหมือนการแก้แค้นแต่ทำไมยังทำให้หลายๆอย่างพัง
ครับ อืม
โค้ชบอมเคยมีสภาวะที่เรียกว่าความรู้สึกโกรธโมโหไหมกับการลงทุนอะไรแบบนี้
อา เคย เคยมีมั่งครับเคยมีบ้าง
เคยมีบ้าง
เรียกว่าหงุดหงิดแล้วกัน
หงุดหงิด
บางทีเราหงุดหงิดกราฟอะครับ เฮ้ยแต่จริง
อืม
ๆ มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องปกตินะที่แบบว่าทุกคนจะไปเจอกันนะครับ
อ่า ครับ
อย่างใครที่เข้ามาเทรดในตลาดใหม่ ๆ อะไรเงี้ย คุณต้องมีอารมณ์อยู่แล้วแบบบางที เฮ้ย กดมาติดลบ เอส แอล ไป หนึ่ง ไม้ เริ่ม เอส แอล สอง ไม้แล้ว
อ่า
เราเริ่มรู้สึกแบบ เฮ้ย โอ้โฮ เราเริ่มเสียเยอะว่ะ เราต้องหาทางได้คืน ทำไงก็ได้ให้มันกลับคืนมาเท่าทุนก็ยังดี
อ่า
อา หรือกำไรไปเลยก็ดีกว่าเดิมอีก อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกับแบบนี้ไหมแบบแบบที่คนมาบอมบอกหรือหลายๆคนเป็นมีทุนอยู่ก้อนหนึ่ง
อืม
เหมือนเงินอันนี้มันร้อนด้วยนะ
อา จะร้อน อาจจะแบบ เฮ้ย ต้องรีบไปใช้
อืม รีบไปใช้
บังเอิญเสีย ๆ ๆ เฮ้ย โอ้โฮ ไม่ได้สักทีหนึ่ง ลอง Over lot สักทีหนึ่ง ถ้ามันถูกทางเนี่ย แสดงว่าอาจจะ คัฟเวอร์ เลยหรือเปล่า
อ่า
อา สรุปหนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมอีก
<chuckles>
ก็เกิดสภาวะการแก้แค้น
ใช่ครับ
อ๋อคุณบอมเคยมีเหตุการณ์ไหมสมัยที่ถ้าทันในเมื่อก่อนที่ยุคคุณทรัมป์มาช่วงแรกๆอะที่เขาเป็นประธานาธิบดี
ครับ
คุณบอมอยู่ช่วงนั้นไหม
อา อยู่ช่วงนั้นด้วยครับ
เป็นไงช่วงนั้นแก้แค้นไหม
ก็ อ่า นิดหนึ่ง นิดหนึ่งแล้วกันครับ
โอ้
มันเลยทำให้ผมออกตลาดไปช่วงหนึ่ง อะไรเงี้ยครับ
เล่าเล่าให้ฟังหน่อยครับช่วงนั้นนี่ทำไมไปถึงมีอารมณ์แบบนั้นมั้ง
ช่วง ช่วงนั้นต้องบอกว่ามันแอบหงุดหงิดนิดหนึ่ง เพราะว่าช่วง Trump ยุคแรกนะครับ สภาพคล่องตลาดอาจจะไม่ได้เยอะเท่า ณ ปัจจุบัน
โอ้
มันเลยจะทำให้เราเห็นแบบ เฮ้ย เห็น Gap เห็นกราฟมันโดดไปมา มีช่องว่างราคาเยอะมาก
อ๋อครับ
ซึ่งบางทีเวลาเราวิเคราะห์ทางเทคนิคอะครับ
อืม
เราแบบ เฮ้ย มันเป็น Sideway นะ มันเป็น Up Trend หรือมันเป็นงี้ เฮ้ย อันเนี้ยเตรียมกลับตัวแล้ว
อืม
อยู่ดี ๆ จ เกิด Gap ลงมา อย่างเงี้ยครับ มันพลิกเทคนิคหลายรอบ อาจน
อืม
จนบางทีเรารู้สึกว่า เฮ้ย รอบเนี้ยมันแค่ อ่าโชคไม่ดีเฉย
อืม
ๆ หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเราเทรดตามปกติอะเราต้องได้ อา เราก็เลยลองแบบเบิ้ล lot เอา อา หรือบางคนก็จะแบบว่า
อืม
เฮ้ย ทำ Martingale ทำอะไรงี้หรือเปล่า อา แต่พอ
อ๋อ
อืม พักหลัง ๆ เนี่ย ถ้าเริ่มทรงไม่ดีแล้ว เราอาจจะแบบเริ่มตัดอารมณ์ เอาเรื่อง management ออก เริ่มอะไรงี้ อา มันก็จะเข้าฟีลแก้แค้นแล้ว ใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
แล้วอะไรเป็นเป็นเป็นสัญญาณช่วงแรกๆว่าเรากำลังตกอยู่ในสภาวะแบบเนี้ยมีไหมมีจำกัดนิยามไหมอะไรมัน
อืม มีอยู่นะครับ มีอยู่ ถ้า ถ้าสมมุติว่าเราเทรดอยู่ดี ๆ นะครับ อาผม
อ่า
ผมว่าสัญญาณช่วงแรกนะครับ เทรดอยู่ดี ๆ อยู่ดี เอส แอล ปุ๊บ แล้วเปิดไม้เพิ่มเลย
ใช่แล้ว
ผมว่าอันเนี้ยอย่างแรกเลย เริ่ม เริ่ม เอ๊ะ แล้ว เริ่มมาแล้ว ทำไมเราถึงเข้า เรายังไม่คิดอะไรเลย <chuckles> อยู่ดี
อ่า
ๆเปิดไม้ไปเลย อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เหมือนกับไม้แรก เอส แอล
ใช่ครับ
สักพักหนึ่งไม่ถึงแบบไม่นาน
อา
แถมแผนยังไม่ได้วาง
ใช่
ไปกดเข้าเพิ่มอีกแล้ว
กดเข้าเลย
นี่คือสัญญาณหนึ่งละ
สัญญาณ หนึ่ง เรียกได้ว่าคุณเริ่มไม่ตามแผนแล้ว เริ่มมี Emotional เข้ามาร่วมนะครับ
อืม อืม แล้วมีมีอีกไหมฮะ
เอ่อ ส่วนนอกจากนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการขาด management อ่าขาด
นะครับเป็นไงไหม
management หรือบางทีเนี่ยคุณเริ่มมีเอะใจแบบคิดในใจว่าแบบต้องเทรดคืน ต้องเอาคืนภายในวันนี้ หรืออะไรเงี้ยครับอา
อ่า
พอเริ่มกดดัน เริ่มเอะใจอย่างงี้ปุ๊บ อา อันเนี้ยคือ สารตั้งต้นแล้วกัน
สารตั้งต้น
ที่ทำให้เกิดการเทรดแก้แค้นนะครับ
เอ้คนบอมมีนะกับบางคนนะครับเขาบริหารกระเป๋าเนี่ย
ครับ
เอ้ยบางคนบริหารพอร์ตมาแล้วเงินนอกกระเป๋าเงินในพอร์ต
ครับ
แต่พอพอร์ตเสียหายเนี่ย
อืม
รีบเอาเงินจากนอกพอร์ตเนี่ย
ครับ
รีบเติมเข้าไปทันทีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณไหม
อา อีก หนึ่ง สัญญาณเหมือนกันครับอา
อ่าเราต้องรู้ตัวแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืมเคยมีไหมอาการแบบนี้
อาการแบบนั้น เอ่อ เรียกว่าเคยมีช่วงหนึ่งแล้วกันครับ เป็นช่วงสั้น
อืม
ๆ นะ เป็นช่วงสั้น ๆ คือเรารู้แหละว่ามันไม่ดี <chuckles> ต้องบอกว่า
อืม
เอ่อ การเทรดแบบ อ่า Revenge Trade ใช่ไหมครับคือการเทรดแก้แค้นนะครับ
ครับ
มันเป็น หนึ่ง ในเทรดแบบ อ่า ในตลาดเขาจะเรียกว่า Emotional Bias
อ่า
อ่า Emotional Bias คือมันคือ
ครับ
หนึ่ง ใน หนึ่ง ในรูปแบบที่ไม่ดีของการเทรด
อืม
อ่า Emotional Bias เนี่ยจะมีหลายอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นมั่นใจจนเกินไปแล้ว Over lot อ่า หรือ Bias ข่าวหนึ่งจนเกินไปจนลืมดูอย่างอื่นเลย อะไรอย่างงี้
อืม
หรือไอ้แก้แค้นจากการเทรด อันเนี้ยก็เป็น หนึ่ง ใน Emotional Bias เหมือนกันครับ ซึ่ง เอ่อ มันคือเรื่องธรรมชาติที่หลาย ๆ คนต้องเจอ คือถ้าคุณไม่เกิดมาเป็น Buddha อะ ต้องเจออยู่แล้ว
บุดดาเบส อ๋อ
ครับ
คุณบอมจะบอกว่านี่ก็คือเหตุผลหนึ่งว่าทำไม มันถึงเกิดสภาวะแก้แค้น
ใช่ เพราะว่าลึก
อืม
ๆ ในสมองเรานะครับ มัน มันจะมี เขาเรียกอะไร เวลาที่เราเสียนะครับ
ครับ
กับเวลาที่เราได้อะ เรามักจะเสีย เอ่อ เรามักจะเจ็บใจในการเสียมากกว่าดีใจที่เราจะได้มากกว่า
อืม อืมมันเป็นเหมือนกับเฮ้ยเราโดนปลูกฝังมาอย่างเช่น
อืม
เงินนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคุณบอมนะ
อีกหนึ่งปัจจัย ใช่ครับ
พอมันสูญเสียไปหรือมันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้สภาวะจิตใจแย่ลงด้วย
ใช่
มันลามไปถึงอะไรบ้างอะครับ
โอ้โฮ จริง ๆ หลายอย่างครับ พอ พอเริ่มมาเทรดอารมณ์ เริ่มมาทำให้เสียหลาย ๆ อย่าง ใช่ไหมครับ มันจะเริ่มแบบ เฮ้ย การเทรดอาจจะเริ่ม performance ไม่ดีแล้ว เริ่มแย่ลง
อ่า
การจัดสรรเงินในชีวิตประจำวัน อา อาจจะเริ่มแย่ลง
อืม
อา อาจจะกระทบ บางคนอาจจะหนัก ๆ เลย คือกระทบในชีวิตประจำวัน กระทบครอบครัว กระทบคนอื่นด้วย
โอ้
อา อันนั้นคือหนักไปเลย
คือรู้สึกว่ามันเป็นโดมิโนเลยนะ
ใช่ครับ
พอล้มจากเรื่องเดียว
อืม
ไม่เคยมีกรณีอย่างนี้ด้วยนะคุณบอมบางคนที่ ทำอาชีพสุจริตอะไรก็แล้วแต่นะ
ครับ
แต่วันหนึ่งหันหน้ามาลงทุนแบบ ลงทุนแบบอย่างเงี้ย
อืม
พวก ซี เอฟ ดี หรือลงทุนหน้ากราฟอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จากที่มีความสุข กลับไม่มีความสุข
อา
เออ
เรียกว่าตอนแรกเข้ามาเนี่ยคิดไว้แล้ว เฮ้ย อันนี้แหละอิสรภาพทางการเงิน
อืม
กลายเป็นเข้ามาปุ๊บนั่งจ้อง
โอ้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ไหม อืม
ใช่ใช่มันจะมีเหมือน หลายๆหลายๆคลิปหรือหลายๆบทความที่เราเคยคุยกันไปว่า เคยมีอะไรประมาณเนี้ย ลาออกงานประจำลาออกงานประจำมามาเทรดดีกว่า
อืม มาเทรดดีกว่า
ไอ้ช่วงแรกๆมันอาจจะเป็นความคิดในเชิงแบบ ยังไม่ได้วางแผนรอบคอบนะคุณบอมนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าอะไรอย่าลืมนะ เราลาออกเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้มี backup
อา
เงินแบบเงินใช้จ่าย
ใช่ครับ
เงินที่ต้องเตรียมไว้จ่ายหนี้จ่ายสินหรือแม้กระทั่งวิกฤตที่จะแบบ
อืม เกิดขึ้นในอนาคตซึ่ง้เราอาจจะยังไม่รู้มันล่วงหน้าอา
โอ ยังไม่รู้ใช่มันก็เลยเหมือนแบบ ใจร้อนเข้าไปใหญ่
ใช่ครับ
พอใจร้อนตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยเวลามาเทรดพอมันเสียนะคุณบอม
ครับ
อารมณ์แก้แค้นมันก็สูงหรือเปล่า
อาใช่ครับ
ก็เป็นไปได้เนาะ
ก็เรียกว่ารีบ
อืม
รีบเทรดคืน รีบเทรดคืน อาสรุปหนักกว่าเดิม
อืม
อา เป็นหนี้หนักกว่าเดิม อะไรงี้อีก
ผมมีตัวอย่าง
ครับ
ตัวอย่างจากน้องคนหนึ่ง
น้องคนหนึ่ง
อันเนี้ยเป็นน้องในวงการ
อืม
ก็คือ เขาเนี่ยมีเงินเก็บเขามีเงินเก็บนะอันนี้ตัวอย่าง มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งเงินเนี้ยอยากจะแบบ ไปใช้จ่ายแบบไปท่องเที่ยว
อ๋อ
แต่ ก่อนหน้าเนี้ย วางแผนดิบดีละ
ครับ
เตรียมและค่าใช้จ่าย แต่อยากได้แนวแบบ pocket money เพิ่มอ่ะ
อืม
ก็คือแบบหาเงินเพิ่ม
แบบ อา เอาไว้ใช้จ่ายเวลาไปเที่ยวอา
อ่าไปเที่ยว ก็เลยไปดึงไอ้ก้อนเนี้ย มาเทรดหน่อยเว้ยเพราะเหลืออีกไม่กี่เดือนเดี๋ยวจะไปละ
ผมเห็นภาพเลย เรียบร้อย <chuckles> แตกใช่ไหมครับ
สรุปก้อนนี้แตก แตกเนี่ยคุณบอม
อืม
มันทำให้เขาเกิดสภาวะที่เรียกว่าสภาวะสิ้นความหวังสภาวะไร้ซึ่งความยินดีมันกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปได้เลยนะ
อืม อืม
เพราะอะไรเพราะรู้สึกว่าทำไมแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้แต่ไอ้ก้อนแรกที่เขาเอามาตอนแรกเนี่ยเขาก็แบ่งแหละมีการบริหารเงินแต่พอแบ่งเนี่ยไอ้ก้อนแรกเสียก็เอาสองไปสู้กลับเอาเสียอีก
อา เอา สาม มาสู้
สามสู้อีกสู้ไปสู้มาหมด
อากลายเป็น หนักกว่าเดิม
หมดแล้ว แล้วไม่หยุดด้วยนะคนเนี้ย
<chuckles> ไม่หยุดด้วย
คือมนุษย์เราเนี่ยนะคุณบอมมันก็ยากเนาะในเชิงจิตวิทยาเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องยากที่ที่จะแบบหยุดหรือเรียนรู้
อา
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะกลายเป็นประสบการณ์
ใช่
เออ
เฮ้ย ผมนึกถึงทฤษฎีหนึ่งขึ้นมาเลยครับ
ทฤษฎีหนึ่ง
อ่า ผม ผมขอนึกชื่อก่อน จำชื่อไม่ค่อยได้นะ มันจะอยู่ในเศรษฐศาสตร์นะครับ
อ่า
มันจะเป็นทฤษฎีที่เขาเอามาฆ่าตัว Classical Eco Econ นะครับ
classical econ
อา ใช่ เพราะปกติแล้ว
อืม
ถ้าอย่างผมเรียนเศรษฐศาสตร์มา ใช่ไหมครับ เราจะรู้กันว่าในเศรษฐศาสตร์อะ เขาจะบอกว่า เฮ้ย ปกติแล้วนักลงทุนอะจะตัดสินใจด้วยข้อมูล ด้วยอะไรพวกนี้เสมอ ใช่ไหมครับ
อ่า
แต่จะมีทฤษฎีหนึ่งนะครับ อ่า เขาเรียกว่า <coughs> Prospect Theory
theory
อา
เป็นทฤษฎีอ่ะ
อะไรพวกนี้ครับเขาเรียกว่าเป็นทฤษฎีของพฤติกรรม แนวโน้ม ความน่าจะเป็น อะไรพวกนี้ครับ
อืม
ที่เขาเขียนขึ้นมาฆ่าตัว ส Classical คือ อ่า เขามาอธิบายว่าจริง ๆ แล้วคนน่ะใช้อคติในการลงทุน ในการโยก และใช้อคติในการตัดสินใจค่อนข้างเยอะ
อืมอืมอืม
ไม่ได้ใช้หลักเหตุผล ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อา ถ้า ถ้า ผมคิดว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินที่เขาทำการ test นะครับ ที่แบบให้เลือก ถ้าเกิดว่าคุณจะได้เงิน หนึ่งพัน บาท แบบได้แน่
อ่า
ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับว่า ห้าสิบห้าสิบ อะ อาจจะได้ สองพัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้เลยก็ได้
อืม
คนมักจะเลือก หนึ่งพัน บาท อา กับอีกแบบหนึ่งคือถ้าเสีย ถ้าเสียแน่ ๆ หนึ่งพัน บาท กับ ห้าสิบห้าสิบ อาจจะเสีย แต่ถ้าเสียจะกลายเป็นเสีย สองพัน แต่ว่าถ้าไม่เสียก็คือไม่เสียเลย อา แต่ว่า ห้าสิบห้าสิบ
อืม
คนมักจะเลือกที่จะลองที่จะ ห้าสิบห้าสิบ ดู
ขอลองดูก่อน
อา ใช่ เขา เขาเลยเป็นการวิจัยที่เหมือนเขาตีขึ้นมาว่า เฮ้ย พอเขามาเก็บสถิติแบบเนี้ยเรื่อย ๆ อะ กลับพบว่าคนน่ะเลือกที่จะล็อกกำไรเอาไว้ แต่ว่าเวลาขาดทุนนะครับ คนมักจะยอมเสี่ยงที่จะแบบว่า เฮ้ย ยอมทน ยอมทนอีกหน่อย เพื่อที่จะไม่ให้เสียก้อนนี้ไป
อ่า
อา อันนี้อาจจะเป็นแบบ เฮ้ย อีก อีกส่วนหนึ่งที่เอามาอิงได้ว่าแบบ
อืม
เฮ้ย น่าสนใจนะ เพราะว่าคนเนี่ยเขาไม่ยอมจบแค่ตรงนี้ เรียกว่ามีอารมณ์ร่วมเยอะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นเชิงแบบธรรมชาติของในในโครโมโซมมนุษย์เลยเนาะกลัวที่จะเพราะว่าบางคนก็ไม่ได้อยากจะเสียกำไรจริงๆแหละแต่ว่าอาจจะผิดกระบวนการในการ
ใช่ ใช่ ผิดกระบวนการ
ทำถูกไหม
ใช
มัน่เลยเกิดไอ้นี่ขึ้นมาไงคนบอกเขาเรียกว่าวงจรอุบาท
วงจร ใช่ครับ
วงจรเนี้ยหลักๆเลยก็คือเหมือนกับพอลงทุนเสร็จเนี่ย
อืม
มันหมุนมาปุ๊บมันจะเป็นด้านกำไรขาดทุน
ครับ
แต่พอทำไปทำมาเอาขาดทุนต่อเนื่อง
อา
มันก็เป็นการแก้แค้นไปเรื่อยๆเออ
เริ่มแบบ เริ่มอารมณ์เข้าแทรกแล้ว ป๊ะ ๆ ๆ แก้แค้น
แก้แค้นเสร็จทีนี้พอร์ตก็เริ่มเสียหาย หยุด
หยุด
หยุดเสร็จวันใดวันหนึ่งไปค้นพบอะไรบางอย่าง
อืม
กลับเข้ามาตลาดอีกแล้ว
อา
วนไม่รู้จบ
วน
วนไม่รู้จบอืม
นะครับ
แต่จริงๆเราก็มีการวิจัยนะจากมหาลัยอะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง ครับ
<laughs> ไม่หรอกก็คือว่าเหมือนกับ ถ้าเราแก้จุดที่มันเขาเรียกว่า ผมว่าเรื่องการบริหารเงินนะสำคัญ
อืม
อย่างที่เวลาเรารู้กันอยู่เราลงทุนกับสินทรัพย์อะไรบางตัวเนี่ยมันให้ผลตอบแทนต่อปีอ่ะพีคๆเลยเท่าไหร่คุณบอม
ใช่ พีก ๆ เลย อ่า ถ้า ถ้าเอาแบบ safe ๆ หน่อยนะครับ
อ่า
ก็อาจจะสักประมาณ สิบ
สิบนะ
อา อาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์
อย่างสินทรัพย์บ้านเราบางตัว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็หรูแล้วนะ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ
หรูแล้วนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่างประเทศมีให้เห็นแน่
ใช่
หรือแม้กระทั่งตัวโหดๆเลยแบบพวก
อา
อ่าที่รู้ๆกัน
ห้าสิบเจ็ดสิบ ร้อย
เจ็ดสิบ ร้อย
มีแต่ว่าอาจจะเสี่ยง
นะมี เสี่ยงเลยก็มี
อืม อืม
ทีเนี้ยไอ้พอมาเรื่องของการเทรดเนี่ย
ครับ
พอมาพวกกระดาน ซี เอฟ ดี อะไรอย่างเงี้ย อย่างทุกวันนี้เราก็มีพวกเขาเรียกว่า fund ต่างๆที่ให้นักลงทุนเทรดเดอร์เนี่ยเข้าไปใช่ไหมมันก็เป็นการฝึกบริหารว่า
อืม เข้ามา อา
อย่างเดือนเดือนนึงเนี่ยโค้ชบอม
ครับ
หนึ่งร้อยเหรียญ
อืม
ลองคิดเล่นๆร้อยเหรียญเนี่ย
หนึ่งร้อยเหรียญ
เอ่อสมมุติเราเทรดวันธรรมดาแล้วกันเอาวันจันทร์ถึงศุกร์ก็เป็นยี่สิบวัน
ครับ อา ตกประมาณ
ถ้าเราทำวันละสองเหรียญโค้ชบอม
ครับ
มันตกวันละกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้า ยี่สิบ วันก็ตกประมาณ สี่สิบ เหรียญ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
โอ้ เมื่อกี้ย้อนกลับไปคำพูดที่เราบอกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรูโอ้โหสุดยอดแล้ว
ห อันนี้คือหรูแล้ว
เนี่ยเป็นไปได้ไหมทำวันละเท่านี้แต่มันก็จะเกิดคำถามอีกแหละ
อืม ครับ
โอ้โหพูดมันก็ง่ายแต่ว่าถ้าเราแบบมีการจดบันทึกอะเทรดเดอร์
อา
จดบันทึก
Trade Journal อา
เออมีการจดบันทึกว่าเส้นทางแบบนี้มุมมองแบบนี้อย่างที่โค้ชบอมบอกตั้งแต่ต้นต้นคลิปอะ
ครับ
พอแพ้ไม้แรก เอส แอล ปุ๊บไอ้ไม้สองกดละ
อืม
กดทำไม มันอารมณ์ล้วนๆเลยอะ
ใช่เริ่ม
ใช่ไหม
เริ่มมีอารมณ์เข้ามาแทรก
เอออารมณ์แทรกๆเนี่ยไอ้วิธีการแบบนี้ลองทำดูสิ
อา อืม
ยืดเวลาหน่อย
ยืดเวลา
อย่างที่บอกว่าเฮ้ยพอเราออกจากงานประจำเนี่ยแบบทำสามสิบวันเงินเดือนเราออกใช่ไหม
ครับ
และไอ้เทรดเนี่ย เรารอสัก เดือนนึงไม่ได้เลย
เดือนหนึ่ง อืม
ค่อยๆทำไปและเดือนนึงเนี่ยจดบันทึกไว้เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยเฮ้ยมันก็สูงนะคุณบอม
ค่อนข้างเยอะนะครับ
เมื่อกี้พูดถึงร้อยเหรียญแต่ถ้าเพื่อนๆพอร์ตเพื่อนๆสักหมื่นเหรียญแสนเหรียญแสนเหรียญเนี่ยวันละสองเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่คุณบอม
ครับ ถ้า แสน เหรียญวันละ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ตก สองพัน
วันเดียวก็ไม่ต้องเทรดแล้วมั้ง
วันเดียวก็ หกหมื่น กว่าอา
หกหมื่น ลองดูอำนาจของเปอร์เซ็นต์ลองเข้าใจเรื่องอะไรแบบนี้
ครับ
เพราะยิ่งเราอยู่ตลาดนานเท่าไหร่คุณบอม
ครับ
แล้วเราไปเสี่ยงเท่าไหร่เนี่ยแรงกดดันก็สูงใช่ไหม
อืม
อย่างช่วงเช้าเนี่ยเราไปเทรด session เอเชีย
เอเชีย
ได้กำไรแล้วสมมติวันนั้นได้แบบ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ได้กำไรมาแล้ว
อา ได้กำไร
จากพอร์ต บ่ายๆไปเข้าอีก เข้าทีนี้ไม้มันติดเพราะมันโดนลากไปถึง
อืม
session อเมริกา
ไม่กะ
พอเช้าต่อมาก็ยังปลดออกไม่ได้
อา
cut loss ก็ไม่กล้า เอส แอล ก็ไม่ตั้ง ใครเป็นไหม
อืม
แบบเนี้ยแบบนี้มีเยอะ
ผมคิดว่าคนเป็นน่าจะเยอะครับ
เยอะเนี่ยถ้าเราแก้อะไรตรงนี้ได้คุณบอมเหมือนเวลาเราเสพสื่อแล้วเราไปเจอคอนเทนต์หรืออะไรแบบเนี้ยถ้าเราเห็นภาพอะไรแบบนี้แล้วเราลองไปทดลองทำเอง สิ่งตรงเนี้ยเราถ้าเราหยุดได้แล้วลองปรับด้านดู
อืม
ผมว่าการเทรดของท่านน่าจะดีขึ้น
น่าจะดีขึ้น
และอารมณ์เรื่องการแก้แค้นเนี่ย อาจจะหายไปก็ได้
อา
แต่มันจะเป็นอารมณ์ทางด้านดี
ครับ
อารมณ์ดีทางด้านที่ว่าวิเคราะห์แยกแยะก่อนว่าเฮ้ยถ้าสมมติตรงนี้ เอส แอล
อา
หยุดก่อนไหม
อา
หยุดแล้วแล้วแล้วทำอะไรได้บ้างคุณบอมสมมติถ้าหยุดแล้ว
เอ่อ หยุดแล้วอาจจะ เอาส่วนตัวแล้วกันนะครับ
เอ้ยมอไซค์อะไรนะ มอไซค์
<laughs> มอไซค์ขับผ่าน
มอไซค์
<laughs> ส่วนตัวแล้วกัน ส่วนตัว เอ่อถ้าส่วนตัวนะครับ
อืม
ผมจะมีเกณฑ์ของผมว่า ถ้าสมมุติผม เอส แอล สอง ไม้ ปัก ๆ วันนั้นน่ะผมเลิกเล่น
อืม
ถ้าต่อเนื่องกันนะ ต่อเนื่องกัน สอง ไม้นะครับ วันนั้นเลิกเล่น แต่ถ้าแบบ
อืม
เอส แอล อีกไม้ ที พี เอส แอล ที พี โอเค อันนี้ยังเล่นต่อได้
อืมอืม
พอ เอส แอล สอง ไม้ปุ๊บเลิกเล่น
อ่า
อ่า เรียกว่าเป็น เป็นกฎของตัวเองแล้วกันนะครับเพื่อ
อ่า
เพื่อที่จะตัดอารมณ์ออกไป
อ่า
อา หรือบางคนอาจจะแบบ เฮ้ย หยุด เครียดก็ไปเล่นเกม เล่นกีฬา ไปเที่ยวอา
อืมอืมอืม
อะไรงี้ก็ว่าไป
เพราะว่าถ้าเรารักษาเงินต้นไว้ได้เนี่ย
ครับ
มันยังมีโอกาสในภายภาคหน้าถูกไหม
อืม
เราวัดกันที่ระยะยาว
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าสั้นๆมาแล้วเพื่อนๆแบบว่า คิดจะแก้แค้นอยู่เรื่อยๆ
อืม
มันก็อาจจะ เป็นผลลบเหมือนที่เราเล่ามา อย่างที่บอกคุณบอมคุณบอมมีเทคนิคอะไรไหมส่วนตัว
ครับ
แชร์เพื่อนๆได้ไหมว่า มันสามารถเอามาปรับใช้ได้จริงกับการหยุดที่จะแก้แค้น
อา หยุดแก้แค้นใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าหยุดแก้แค้นสำหรับผม อ่า เอาง่าย ๆ แล้วกัน คือที่แชร์ตะกี้ครับ ผมจะมีเกณฑ์ของผมอยู่ว่า เฮ้ย หนึ่ง คือถ้าผมติดต่อกัน สอง ที ปุ๊บ ๆ ผมเลิกเล่น
อืม
อา อีกแบบหนึ่งคือที่ใช้กับ ตัวกองทุนนะครับ
ครับ
ตัวกองทุนคือผมจะมี Daily Loss ที่กองทุนเขาตั้งไว้
อ่า
ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า สมมุติกองทุนตั้งไว้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ Daily Loss ในใจผมจริง ๆ อาจจะสัก สามเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันเกิน
อืม
Daily Loss เราแล้ว เฮ้ย โอเค พอก่อน
อ่า
เดี๋ยวหนักกว่าเดิม
เดี๋ยวหนักกว่าเดิม
อ่าเราค่อยกลับมาเทรดในวันอื่นที่สภาพมันโอเค
อืม
ที่เราเห็นแล้ว เฮ้ย กราฟชัดนะ อะไรอย่างงี้นะครับ
อ่า
อา เราเรียกว่ามี มีเกณฑ์หยุดมีเกณฑ์หยุด
มีเกณฑ์
เพราะว่า เขาเรียกอะไร เวลาเทรดอะครับ ผมรู้สึกว่าอารมณ์เนี่ยเป็นอะไรที่อันตราย
อืมอื
อันตรายนิดหนึ่งนะครับ
ม
อารมณ์อันตราย
ก็อย่างที่โค้ชบอมบอกนะเพื่อนๆนะ หลักการที่จะอาจจะช่วยเพื่อนๆได้คือหนึ่งเนี่ยเรื่องของการจดบันทึกหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเราอยากเป็น real trader เนี่ยนะ
ครับ
อย่างที่เทคนิคเมื่อกี้ อย่างมุมผมนะ
ครับ
ตั้งภาพไว้แบบสามสิบวัน
อืม
ให้คิดซะว่าเราจ้างตัวเราเอง
อา
แล้วเราไม่ได้เป็นลูกจ้างแล้วถูกไหมเราเป็นเทรดเดอร์เนี่ยเราจ้างตัวเราเองฉะนั้นการขับเคลื่อนของ portfolio ต่างๆหรือเปอร์เซ็นต์ที่เทียบเท่ากับ income ที่เข้าเนี่ย
ครับ
มีเกณฑ์กำหนดหน่อย
อืม
เสียแบบเป็นเกณฑ์แบบที่คนบอมบอกวันนี้เสีย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ พักก่อน
อืม
แต่มะรืนมะรืนหรือพรุ่งนี้พรุ่งนี้ เดี๋ยวได้กลับ
เดี๋ยวได้กลับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ cover หมด
ใช่ อา
ใจเย็นๆถ้าควบคุมตรงนี้ได้นะผมว่านะมันจะไม่เกิดสภาวะเขาเรียกว่า แก้แค้น
แก้แค้นใช่
พอร์ตก็อาจจะไม่ได้เสียหายขนาดโอเคอาจจะมีเทรดเสียแล้วเดี๋ยวเฮ้ยจังหวะมันมาชัดอีก
อืม
แต่สิ่งที่เทรดเดอร์ต้องทำเลยคือโค้ชบอมต้องทำเลย
ก็ค่อน อา จดบันทึก
จดบันทึกอ่าแล้ว
บันทึกด้วยว่า อ่า สำหรับคนที่เข้าตลาดใหม่ ๆ นะครับ อาจจะต้องบันทึกนิดหนึ่งว่า ณ ปัจจุบันเนี่ยเราเข้าไม้นี้เพราะอะไร เราเทรดเพราะอะไร อารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไง อะไรเงี้ยครับ ลองส่องตัวเอง
อืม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 ก็ถึงตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะได้เห็นภาพแล้วว่าไอ้เรื่องของ
ให้มากยิ่งขึ้น
Revenge การแก้แค้นมันเป็นยังไงนะก็มันมีเคสไอ้ตัวอย่างด้วยเออเทรดเดอร์เก่งๆบนโลกเนี่ยเพื่อนๆเวลาเขาเทรดได้เนี่ยเขานับกันเป็นแบบเป็นยิวแบบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับ เป็นอยู่ใช่ครับ
เป็นแบบเป็น monthly ด้วยซ้ำว่าแบบเออเดือนนี้ทำไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากพอร์ตใหญ่ๆทั้งหมดนั่นก็บ่งบอกถึงอะไรอะเขามีการจดบันทึกนะ
นะครับ
มีการทำเป็นแบบวินัยเลย
อา
วินัยโอเคบางวันมันเสียบ้างได้บ้างแต่มันสม่ำเสมอ
ภาพรวมมันโอเค
อืมภาพรวมมันโอเคแล้วมันสม่ำเสมอแล้วมันไปต่อได้เพื่อนๆนะมันก็จะเป็นเทรดเดอร์ในระยะยาวได้ไม่ใช่ฉาบฉวยไปแล้วเดี๋ยวออกตลาดเสร็จกลับมาใหม่กลับมาใหม่เป็นไง
ใช่ สักพักออกตลาดใหม่กลับมาออก
ออกอีก อ่า
กลับมา
กลับวนไปไม่รู้จบนะก็อย่าลืมสร้างกฎเหล็กให้ตัวเองแบบที่เราแนะนำไป
อา ใช่ครับ
นะก็เพื่อนๆท่านใดเนี่ยมีเหตุการณ์
เหตุการณ์
แบบนี้
เคยเจออะไรงี้
มาพิมพ์แชร์กันหน่อย
อา
ใต้คอมเมนต์นะคุณบอมนะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ถือว่าสนุกได้ได้สาระไหมคุณบอมวันนี้
ผมว่าค่อนข้างได้อยู่นะ <chuckles> ค่อนข้างได้อยู่
แน่นๆเลยนะแน่นๆนะ ก็ใน อี พี หน้านะเพื่อนๆนะจะเป็นเรื่องอะไรนะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับกับรายการโค้ชเล่าเรื่องนะทางบ้าน Uhas ของเราเนี่ยมีเรื่องใหม่ๆสนุกมานั่งให้เล่าให้ฟัง
อาเล่าให้ฟัง
นะ
มาแชร์มุมมอง
ใช่
แชร์ความรู้กัน
ก็เดี๋ยวจะมีโค้ชสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะ
ครับ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนโค้ชบอมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ได้ใน
ครับ
อี พี หน้ากับโค้ชเล่าเรื่องนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Uhas ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด